นะครับ เราก็เจอปูม้าแล้วครับผม นะครับปูม้าครับ โอ้โหนี่ หาเลย ไหนนะครับ เอาเจอแล้วครับ ไหนครับหอย ไหนขอดูตัวหอยนะครับ
นั่นนะ
อยากใหญ่เข้าแล้ว อยากใหญ่เข้าแล้ว วันนี้เราก็ได้มาหาปูหากุ้ง ที่กูโบลาไวนะครับ มาถึงเรียบร้อย ครับอุปกรณ์เรา อยู่ใกล้เลยครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆเลยครับ ครับบรรยากาศตอน ยังไม่มืดนะครับผมที่เราจะมาหา หา กุ้งหาปูม้านะครับผม ที่ กูโบลาไวนะครับผม ก็ได้มาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ลองมาดูว่า จะมีไหมปูกับหอยนะครับ ครับช่วงนี้ก็ได้เวลาค่ำมืดแล้วครับผม ครับ นี่ครับก็เริ่มหาเลย ไหนนะครับเอาเจอแล้วครับ ไหนครับหอย ไหนขอดูตัวหอยนะครับ
นั่นนะ
โอ้โหนี่นี่นี่ครับนี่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 ครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูใกล้ครับดูใกล้เอา ไหนไปไหนแล้ว
นั่นนะ
หอย เอาเอาเลยครับจับเลยครับ
นี่
นี่ครับหอย อันนี้คือหอยนะครับผม
หอยแครงลิงครับ
หอยแครงลิงเดี๋ยวดูโอ้โห ลูกเบลอเลยครับผม อืมนี่ครับ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว พอมืดๆก็มองจะได้มองเห็นตัวมันหน่อยครับผม แต่แต่ว่ายังไม่มืดนี้มองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะเราต้องอาศัยไฟ ไฟส่อง เวลามัน อ้าปากแล้วมันมองเห็นนะครับผม ครับเดี๋ยวก็มองสายตาไฟเนี่ยส่องไปเรื่อยๆครับผม มีตัวเดียวเนาะ เออ ครับนะครับ มันจะเป็นหอยตามันเป็นออกสีใสๆ เหมือนแก้ว คืนก็จะมืดๆหน่อยครับผมเพราะไฟไม่มีครับ บรรยากาศคนก็ยังไม่มาครับผม ว่าเขาก็ดูน้ำว่าน้ำขึ้นตอนไหนครับถ้าน้ำขึ้นเขาก็จะมาเลยครับผม ตอนนี้กำลังเงียบๆอยู่ นี้ ผมก็มาก่อนเวลาครับมาว่าอยู่กะตะ นี้อยู่ห้าแยกครับผมก็เลยมาก่อนเวลาหน่อยครับ ถ้าคนอยู่แถวนี้เขาก็มาแป๊บเดียวเขาก็มาได้ครับใกล้เอง น้ำก็จะไม่ขึ้นครับผม ครับรอไปเรื่อย ถ้าน้ำขึ้นนี้กุ้งก็จะมาตามน้ำครับผม มองเห็น อันนี้ก็ได้เจอแล้วครับลูกหนึ่งครับผม ไหนละไปไหนละ นี่ครับ นี่ตามันจะเป็นใสๆอย่างนี้ครับดูใกล้ๆครับผม นี่ฮะ นี่ตาจะสีเหมือนแก้วครับผม นี่คือหอยแครงลิงนะครับผม นี่เราก็อาศัยไฟส่องมันครับ นี่ฮะ ตัวนี้นี่ กึ๊บ อือหือดูลูก ครับ ลูกสวยเลยครับผมจะได้ ครับ เดี๋ยวก็เดินหาไปเรื่อยผมแต่ปกตินี้มันจะอยู่ อยู่ เยอะๆนะครับเป็นกลุ่มครับผมหอยอันเนี้ยแต่ว่าคนหาเยอะครับ เดี๋ยวมองหาไปเรื่อยครับผม กุ้งก็ยังไม่เจอเพราะกุ้งก็ต้องมาตามน้ำครับ ตอนนี้หาหอยกันก่อน มองไปก็จะเห็นแบบนี้ครับ หาหอย เริ่มมืดแล้ว นี่ครับตัวหนึ่งครับเห็นแล้วครับ มันหลบหลบไฟแล้วครับหลบไฟแล้วนี่ครับ นี่จะเป็นตาแบบนี้ครับ นี่ไง นี่ครับถ้ามันอยู่มันก็อยู่กันไม่ไกลกันครับนี่ใกล้ๆเอง นี่ เออลูกใหญ่เลยครับผม นี่ครับ ไปแล้วลูกที่สอง ลูกใหญ่ลูกใหญ่ เก็บก่อนครับ ลูกใหญ่ลูกใหญ่ครับ มาเรื่อยๆ อ้าวนั่นไงอีกลูกหนึ่งครับผม ไปดิ นี่ครับ มีตามัน ใสๆอย่างเงี้ยฮะ เห็นกันไหมครับ นี่ครับ อืม นี่ครับมาอีกละอันนี้ลูกก็ โอเคอยู่ใช้ได้ครับนี่ก็ได้สามลูกแล้ว นี่ครับถ้าเจอก็อยู่ใกล้ๆกันนี้ครับผมแต่มันห่างๆหน่อยครับ มันจะอยู่ห่างกันหน่อยเพราะว่ามัน มันก็มีคนเก็บไปแล้ว มีปูด้วย ปูอะไร ปูหิน ปูหินปูหิน นะครับเราก็เจอปูม้าแล้วครับผม นะครับปูม้าครับ โอ้โหนี่ นะครับ นี่ครับปูม้า หลบใต้เนี่ยเอาเลยครับผม จะทำการจับนะครับ ปูม้า แต่มันตัวไม่ค่อยใหญ่ครับผม นี่ครับนี่ปูม้าได้แล้ว เสร็จไปหนึ่งลายเจอกับพันทะเลแล้ว
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
<laughs> ไปหนึ่งรอบปูม้า โอ้โห เห็นตัวเดียวอยู่ครับผม เดี๋ยวน้ำรอน้ำดันขึ้นครับ น้ำดันขึ้นปูม้ามันก็จะขึ้นมาตามน้ำนี่แหละทั้งกุ้ง ไหน โอ้ อันนี้ปูอะไรก็ไม่รู้ครับนี่นี่ปูอะไรปูหินนะ อืมปูหินครับผม ตัวใหญ่ครับผม กินได้ครับผมแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเอาครับ เยอะอยู่ครับ เราก็ไม่เอาครับเราจะเอาตัวที่เราเอานะครับผม ปูม้าครับ ปูม้าแล้วก็กุ้งก็หอยครับ มีกุ้งตัวนึงลอยอยู่นี่ครับ อืมกุ้งเต็มเลยแล้ว ตาแดงๆนี่ครับ นี่ครับตรงไฟนี่ครับกุ้ง กุ้ง เนี่ยครับ ไปแล้ว ครับ เราก็เดินมาเจอหอยแล้วครับผม นี่เอ้าไปไหนแล้ว หลบมันหลบ หลบมันหลบอ๋อได้แล้วครับ หลบมันหลบ หลบไฟนี่ไง ตัวหนึ่งนี่ไง อืม นี่ครับ ลูกไม่ค่อยโตครับผม หอยตะจัน ฮะ นี่อะไร อืมปลา นี่มาเราก็เจออีกตัวหนึ่งนะครับผมหอย หอยครับนี่ครับหอย มุดแล้ว นี่ ครับผมเจอแล้วตัวหนึ่ง หาเรื่อยๆครับผม เจอหอย แล้วก็เดินเดินมาเจอหอยแล้วครับผม นี่หอย ตาสีส้มๆนี่เลยสีขาวๆนี่เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวก็สวยนะครับ นี่ฮะ หอย หอยแครงลิง มันก็มีครับแต่มันอยู่ห่างๆครับผม กุ้ง กุ้ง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  เป็นกระตาเลย นี่เลย ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ครับ ลำบากไปต้องใช้มือเดียว จานนี้วะ มันมีอยู่มันห่างๆนะ เดิน นานทีค่อยเจอ เห็นแล้วครับ เจอแล้วครับ นี่ครับ หอยหอยครับผม เจออีกแล้วเจออีกแล้วนี่ไง เป็นมาเอ้า ปลากระเป้าปลากระเป้าใหญ่ กินอะไรไม่รู้นี่ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ ดูมันกินอะไรนี่ ดูเลยครับ กินอะไรอ่ะยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่เข้าแล้ว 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 ใหญ่เข้าแล้ว ทำไมไม่พองตัววะ ฮะ พองสิ ไปละ ฮะ ไม่พอง ไม่พอง
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่พองตัว
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
พองไหม มันจะกัดเราอีก พองแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้ว นะครับ แกล้งมันแกล้งมันครับ ลมครับผมช่วงนี้ก็ ลมเข้าแล้วครับผม